อสบายดีเมื่อทุกผู้ทุกคนมาได้กินต้มมี่นำกันเด้อพี่น้องเด้อมีไอ้โซมสิพายกินต้มมี่พี่น้องช่วงนี้อยู่ช่วงกัดัวเองพี่น้องเลยสิบสี่วันเนาะเวลาสิบสี่ส่วงนี้ช่วงกัดัวพี่น้องเลยตลาดกรบโรงได้ออกเลยบรมีเมนูเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งกินมี่ให้พี่ให้น้องเบิ่งเมื่อนี้เนาะกรบมืมีอย่างไรต้มมี่ มา,มามากินต้มหมีมามาม่น้ำกันพี่น้องมานี่ีนน้ำสิคุณค่นทรงแซ่บอยู่น้องพี่น้องเน่อยจะมีตัวเดียวพี่น้องเลยช่วงนี้ได้ตัวออกตลาดมากินต้มหมี่น้ำกันคำง่ายๆเส้นโลว์ ช่วงนี้กัโดโตเลยพี่น้องเด้อกัดโตสิบสี่มือว่ะบุ้มีเมนูให้พี <Swedish> ่ให้น้องเบิ้งกินต้มมี่ให้พี่ให้น้องเบิ่งวันนี้มีแต่ต้มมี่นี่ละวันนี้ละ 怎么没有呢？讲不么？ น,นีมบอนเก็บตัวพี่น้องหลังบ้าน <c oughs> <c oughs> เก็บตัวดูหลังบ้านเจ้าของ ต้องมีห้องพัเด้อเดี่ยวแซ่บเลยแล้วจังไดก็ขอฝากซองได้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามฝากกดกระดิง่งแจ้งเตือน ฝากซองน้องใหม่ซองบอสไซปะแดกกูบอแสแต่เเดอ้อพี่นออ้องฝากไว้ออมอ่อมใจเบ,บิรสุกู่สุกคนเนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจง้งเตือนให้ข้าพเจ้าเเดอ้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าสร้างคลิปต่อ,ตอไป